สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาปี 65 นะคะ วันนี้เป็นเช้าที่ค่อนข้างสบายมากๆนะคะ ในกรุงเทพแดดไม่ร้อนมาก ไม่มีฝน ก็ทำให้วันนี้เป็นวันดีๆ ที่เป็นวันที่พักผ่อนสบายๆของเราอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เจนมีข่าวสารเกี่ยวกับ KYC มาแบ่งปันข้อมูล และแชร์ข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ แหล่งที่มาของข่าวในวันนี้มาจาก Bitcoin Addict เขาได้ให้หัวข้อข่าวแบบนี้ว่าเว็บเทรด Crypto ที่ไม่มี KYC มีความปลอดภัยเท่ากับคู่แข่งที่มี KYC หรือไม่ เพื่อนๆ ข้อมูลรายละเอียดในข่าวนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าเป็นการสำรวจความคิดเห็นของผู้ใช้งานจริง ตั้งแต่ระดับตัวเล็กๆ ไปจนถึงนักลงทุนรายใหญ่นะคะ เขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่าส่วนใหญ่แล้วเว็บเทรดที่มี KYC จะเพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุนรายย่อย หรือนักลงทุนตัวเล็กๆแบบเราที่เพิ่งจะหัดลงทุน แต่เว็บไหนที่ไม่มี KYC ค่อนข้างเป็นที่นิยมของนักลงทุนรายใหญ่มากๆ เพราะว่าเขาไม่ต้องการจะเปิดเผยข้อมูลในการทำธุรกรรมทุกอย่างของเขาที่เกิดขึ้นในเว็บเทรด Crypto นั้นๆ ส่วนคนระดับรายย่อยแบบพวกเราก็จะมีความมั่นใจว่าถ้าเว็บเทรดนี้มี KYC ค่อนข้างปลอดภัย เพราะมีการรองรับหลายอย่าง มีกลต.เข้ามากำกับดูแลอะไรประมาณแบบนี้ แต่ทั้งหมดนี้เขาบอกว่าลึกๆแล้วความน่าสนใจมันอยู่มากกว่า KYC คือเราทุกคนใช้งานเว็บเทรด Crypto อยู่บน Blockchain ความสามารถพิเศษของ Blockchain คือไม่สามารถโกหกได้ เราสามารถย้อนดูได้ทุกไทม์ไลน์ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ใครเป็นคนทำ ทำจากที่ไหน สามารถตรวจสอบได้หมดตั้งแต่ต้นจนจบ ตรงนี้คือมันมากกว่า KYC อยู่แล้ว จะมีหรือไม่มี KYC เจนมองว่าไม่มีผลใดๆ เพราะว่าถ้าเราอยากรู้จริงๆ มันสามารถรู้ได้ เพราะทุกอย่างทำธุรกรรมอยู่บน Blockchain นั่นเอง แต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้น เขามองว่า การที่มี KYC มันเป็นแค่ เขาเรียกว่าความรู้สึกซะมากกว่า ไม่ได้มีอะไรการันตีเลยว่ามันปลอดภัยจริงๆ มันอยู่ที่ความรู้สึกที่เรา รู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจในเว็บเทรดนั้นๆ แต่จริงๆแล้วถ้าไม่มีแต่ถ้าเราเชื่อมั่นใน CEO หรือนโยบายของเว็บเทรดนั้นๆ เราก็เชื่อใจได้ว่า เพราะว่าหลักการส่วนใหญ่แล้วเว็บเทรด Crypto เขาจะไม่เปิดเผยข้อมูลอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ถูกบังคับจากรัฐบาลหรือหน่วยงานของประเทศนั้นๆ ที่จะเข้ามาขอ ข้อมูลนั้นจริงๆ เขาก็จะไม่เปิดเผยให้ใครทราบอยู่แล้วนะคะ นี่เป็นมาตรฐานของมารยาทในการเปิดบริษัทเว็บเทรดอยู่แล้ว ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข้อมูลข่าวนี้ หรือใครเคยมีประสบการณ์ลองแชร์แบ่งปันให้พวกเราพูดคุยกันได้ทราบว่ามัน เป็นลักษณะแบบไหนอีกบ้าง นอกเหนือจากที่เขาทำผลสำรวจ แล้วก็รวบรวมข้อมูลให้เราได้ทราบกันในวันนี้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้อยู่เป็นประจำๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในสิ่งที่รัก ในสิ่งที่ทำและทำมันให้เต็มที่ที่สุดในวันนี้นะคะ อย่าลืมสำคัญมาก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ